ธรรมะ 4 ประการที่ควรรู้จริงเป็นสุตตมยญาณก็คืออริยสัจ 4 อริยสัจคือความจริงอันสูงสุดความจริงอันประเสริฐที่สุด หรือเป็นธรรมะที่ประเสริฐที่สุดเป็นธรรมะที่สูงสุด เป็นความจริงที่ทำให้ผู้รู้และผู้เห็นเป็นบุคคลที่ประเสริฐที่สุด เป็นคนดีเลิศและเป็นผู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ความจริงอันนี้เมื่อผู้รู้ผู้เห็นได้รู้ได้เห็นแล้ว ผู้นั้นก็ห่างไกลจากกิเลส คือทำให้ความทุกข์ความเศร้าหมองที่เกิดขึ้นกับจิตนั้นหมดไปหายไปสิ้นไปตามลำดับ ผู้ที่เคยเกิดแก่เจ็บตายเคยเศร้าโศกเคยเสียใจพิไรลำพันธ์ เคยทุกข์กายและทุกข์ใจก็ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ต้องมีความเศร้าโศกเสียใจพิไรลำพันธ์ ไม่ต้องมีความทุกข์กายและทุกข์ใจอีก ผู้ที่เคยเศร้าหมองจากกิเลสก็ไม่เศร้าหมอง อริยสัจความจริงอันประเสริฐ หรือธรรมะอันประเสริฐนี้ ปุถุชนผู้ที่ยังหนาด้วยกิเลสรู้ไม่ได้เห็นไม่ได้ คือไม่ใช่ธรรมะของปุถุชน เพราะถ้าปุถุชนรู้และเห็นธรรมะ 4 ประการตามความเป็นจริง คือรู้แจ้งตามความเป็นจริงแล้ว ความเป็นปุถุชนก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ เพราะผู้รู้ผู้เห็นอย่างประจักษ์แจ้งในความจริงอันประเสริฐนี้ กลายเป็นพระอริยบุคคลทันที คือจากความเป็นปุถุชนสู่ความเป็นพระอริยบุคคลตามลำดับ คือเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีหรือพระอรหันต์ จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นธรรมะของพระอริยเจ้าก็ได้ หรือเป็นธรรมะที่ทำให้บุคคลผู้รู้ผู้เห็นประจักษ์แจ้งตามความเป็นจริงแล้วเป็นพระอริยบุคคลก็ได้ หรือเป็นความจริงเป็นธรรมะที่ผู้รู้ผู้เห็นห่างไกลจากกิเลสก็ได้ ความจริงอันประเสริฐที่เรียกว่าอริยสัจนี้ เป็นความจริงหรือเป็นธรรมะที่มีอยู่ในชีวิตประจำวัน เป็นสภาวะธรรมที่เป็นจริงซึ่งไม่ได้อยู่ที่อื่น แต่อยู่ในกายของเรานี้ ทั้งรูปกายและนามกายซึ่งเป็นไปอยู่ในชีวิตประจำวันนี้ และกำลังเป็นไปในทุกๆขณะในทุกๆทาง คือทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ ในขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด อริยสัจคือธรรมะที่เป็นจริงอันประเสริฐนี้ก็ดำรงอยู่และเป็นไปอยู่ทุกๆขณะ จะรู้ความจริงนี้หรือไม่รู้ความจริงนี้ก็ตาม แม้จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตาม หรือจะมีพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสรู้หรือไม่ทรงตรัสรู้ก็ตาม ความจริงอันนี้คืออริยสัจนี้ก็เป็นเช่นนี้ตลอดไป คือเป็นจริงอย่างนี้มีอยู่อย่างนี้ มีความแน่นอนอย่างนี้ ดำรงอยู่อย่างนี้ตลอดไป ที่ท่านเรียกว่าเป็นธรรมทิฏฐิ คือความจริงที่ดำรงอยู่อย่างนี้ ธรรมธาตุคือความมีลักษณะเฉพาะเช่นนี้ ธรรมนิยามก็คือมีความแน่นอนอย่างนี้ ความจริงของที่สุดของความจริงนี้ หรือความจริงอันประเสริฐนี้ เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ 4 ประการด้วยกัน ได้แก่ทุกข์ ทุกขสมุทัยคือเหตุเกิดแห่งทุกข์ ทุกขานิโรธะคือความดับแห่งทุกข์ ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา ทางปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์ ที่เรียกสั้นๆว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อริยสัจ 4 ในข้อแรก ความจริงอันประเสริฐในข้อแรกก็คือทุกข์ ทุกข์ได้แก่สภาวะที่ถูกเบียดเบียนบีบคั้นให้แปรเปลี่ยนไปจากเดิมไม่คงที่ เนื่องจากถูกเบียดเบียนบีบคั้นด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป อะไรเล่าคือสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปในกายของเรานี้ นั่นก็คือทั้งรูปและนาม อันประกอบไปด้วยรูปกายและนามกาย รูปกายก็คือการรวมกันเข้าของรูป 28 รูป นามกายก็คือการรวมกันเข้าของนาม คือของสภาพรู้ได้แก่จิตและเจตสิก รูปกายและนามกายนี้เมื่อแยกออกเป็นขันธ์หรือเป็นกองกอง ก็แยกออกได้ 5 ขันธ์หรือ 5 กองด้วยกัน ได้แก่รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ และวิญญาณขันธ์ คือขันธ์ของรูปและขันธ์ของนาม หรือกองรูปและกองนามนั่นเอง ทั้งรูปและนาม ซึ่งมีอยู่ในกายนี้ เป็นทุกข์คือเกิดแก่และตายทุกๆขณะ เกิดแก่และตายอยู่ตลอดเวลา คือไม่คงที่อยู่อย่างเก่าอยู่ตลอดเวลา แม้จะเห็นว่าตัวเรายังเป็นตัวเราอยู่ รูปกายและนามกายนี้ยังเป็นของของเราอยู่ รูปกายและนามกายนี้ยังเป็นเราอยู่ ยังเป็นรูปกายและนามกายของบุคคลนั้นบุคคลนี้อยู่ โดยที่จริงแล้วก็คือเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา คือแปรเปลี่ยนไปจากเดิมอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากเกิดและตายอยู่ตลอดเวลา คือเกิดดับอยู่ตลอดเวลา แปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา เป็นทุกข์คือถูกบีบคั้นเบียดเบียนไม่ให้คงที่อยู่อย่างเก่าตลอดเวลาด้วยการเกิดและการดับ หรือด้วยการเกิดและการตายนั้น ความจริงนี้เข้าใจได้อย่างหยาบๆก็คือ ตั้งแต่เริ่มเกิดคือปฏิสนธิในครรภ์ของมารดา ซึ่งปฏิสนธิจิตเกิดร่วมกับกรรมชรูป คือรูปที่เกิดเพราะกรรม โดยเริ่มแรกก็จะมีกลุ่มของรูป3กลุ่มเกิดร่วมด้วย คือกลุ่มของหทัยรูปซึ่งมี10รูป ได้แก่ดินน้ำลมไฟสีกลิ่นรสโอชา หทัยรูปและชีวิตรูป กลุ่มนี้เรียกว่าหทัยทัศกกลาป กลุ่มของภาวรูปก็ประกอบไปด้วยรูป10รูปด้วยกัน คือดินน้ำลมไฟสีกลิ่นรสโอชา อิทธิภาวรูป หรือปุริสภาวรูป และชีวิตรูป หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือกายปสาทรูป ซึ่งมีรูป10รูปรวมกัน เรียกว่าทัศกกลาป อันประกอบไปด้วย ดินน้ำลมไฟสีกลิ่นรสโอชา กายปสาทรูป และชีวิตรูป จากนั้นรูปกลุ่มอื่นๆก็เกิดขึ้นตามลำดับ เช่นกลุ่มของจักขุปสาทรูป ที่เรียกว่าจักขุทัศกกลาป กลุ่มของโสตปสาทรูป ที่เรียกว่าโสตทัศกกลาปเป็นต้น รูปกลุ่มต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนั้นก็เพราะมีกรรมเป็นสมุฏฐาน ในการเกิดนี้เริ่มแรกก็เกิดเป็นน้ำใส ที่เรียกว่ากะละละในสัปดาห์แรก จากนั้นในสัปดาห์ที่2ก็เกิดเป็นน้ำข้น ที่เรียกว่าอัพพุทะ ในสัปดาห์ที่3ก็เกิดเป็นชิ้นเนื้อที่เรียกว่าเปสิ ในสัปดาห์ที่4ก็เกิดเป็นก้อนเนื้อที่เรียกว่าคณะ ในสัปดาห์ที่5ก็เกิดเป็นปุ่มขึ้น5ปุ่ม ซึ่งมีอยู่5แห่งด้วยกัน เพื่อเป็นมือเป็นเท้าอย่างละ2และศีรษะ1 ส่วนผมขนเล็บจะเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ 42 และรูปกายในส่วนอื่นๆก็จะเกิดขึ้นตามลำดับตามลำดับ เมื่อถึง9เดือนหรือ10เดือน ก็เกิดหรือคลอดจากครรภ์มารดา ที่เรียกว่าเกิดเป็นทารก แล้วก็เกิดตามลำดับวันเดือนปี จากทารกก็เกิดเป็นเด็ก เกิดเป็นหนุ่ม เกิดเป็นสาว และเกิดเป็นวัยกลางคนจนถึงทุกวันนี้ ส่วนความแก่ของรูปกายนี้ก็แก่อยู่ตลอดเวลา แก่จากความเป็นน้ำใสก็แก่เป็นน้ำข้น จากน้ำข้นก็เป็นชิ้นเนื้อ จากชิ้นเนื้อก็เป็นก้อนเนื้อ จากก้อนเนื้อก็เป็นปัญจสาขา แก่ตามลำดับวันเดือนปี จนถึงคลอดออกมาเป็นทารก จากทารกก็เป็นเด็ก จากเด็กก็แก่เป็นหนุ่มเป็นสาว แก่มาตามลำดับจนถึงทุกวันนี้ ส่วนความตายก็ตายตามลำดับเช่นเดียวกัน ตายจากความเป็นน้ำใส ตายจากความเป็นน้ำข้น ตายจากความเป็นชิ้นเนื้อ ตายจากเป็นก้อนเนื้อ ตายจากปัญจสาขาที่เป็นตุ่มเล็กๆ ตายตามลำดับมาโดยตลอด จากวินาทีเป็นนาที เป็นชั่วโมง เป็นวันเป็นเดือนเป็นปี เมื่อคลอดออกจากครรภ์มารดาเป็นทารก ก็ตายจากทารกมาเป็นเด็ก ตายจากเด็กก็มาเป็นหนุ่มเป็นสาว ตายจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวตามลำดับมาจนถึงทุกวันนี้ และจะตายจากโลกนี้ไปในที่สุด เมื่อกล่าวถึงความเกิดความแก่และความตายโดยละเอียด ซึ่งเป็นไปอยู่ในทุกๆขณะในชีวิตประจำวัน ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ อันได้แก่การเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ก็เป็นความเกิดความแก่และความตายอยู่ตลอดเวลาของนามรูป ในการเห็นครั้งหนึ่ง ก็มีรูปเกิดขึ้นอันประกอบไปด้วยรูปารมณ์ซึ่งเป็นอารมณ์ของจิตเห็น และกลุ่มของจักขุปสาทรูปที่เรียกว่าจักขุทัศกกลาป คือกลุ่มของรูป10รูปรวมกันเข้า อันประกอบไปด้วย ดินน้ำลมไฟสีกลิ่นรสโอชาจักขุปสาทรูปและชีวิตรูป รูปกลุ่มนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า จักขุวัตถุคือเป็นที่เกิดของจิตเห็น หรือเรียกว่าเป็นที่เกิดของจักขุวิญญาณนั่นเอง เมื่อเจตสิก7ประเภทซึ่งเกิดร่วมกับจักขุวิญญาณอันมีผัสสะเจตสิกเป็นต้น ทำกิจกระทบรูปารมณ์หรือสี ก็ทำให้เกิดการเห็นขึ้น เมื่อจักขุวิญญาณเกิดขึ้นรู้อารมณ์ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อดับไปแล้วไม่เหลืออยู่แล้วไม่คงที่อยู่อย่างเดิม การที่ไม่คงที่อยู่อย่างเดิมนั้นเรียกว่าทุกขะคือไม่สามารถทนอยู่ในสภาพเดิมได้ เพราะถูกบีบคั้นเบียดเบียนด้วยการเกิดและการดับที่เรียกว่าอนิจจัง ในการเกิดขึ้นและดับไปของนามรูปนี้ รูปที่เป็นที่เกิดของจิตที่เรียกว่าจักขุวัตถุซึ่งเป็นกลุ่มของรูป10รูปรวมกันนั้นก็ดี รูปที่เป็นอารมณ์ที่จิตรู้ได้นั้นก็ดี ก็เป็นทุกข์คือไม่สามารถดำรงอยู่อย่างเก่าได้ ย่อมแปรเปลี่ยนไปจากเดิม เพราะเกิดขึ้นและดับไปแล้ว หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วไม่มีเหลืออยู่แล้ว จะดำรงอยู่อย่างเก่าไม่ได้ เมื่อไม่สามารถดำรงอยู่อย่างเก่าได้เพราะเกิดแล้วดับแล้วไม่มีอยู่ไม่เหลืออยู่แล้วนั้น จึงเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตน ไม่คงที่อย่างเก่า แปรเปลี่ยนไปจากเดิม คือรูปเหล่านั้นเกิดขึ้นและดับไปซึ่งมีอายุเท่ากับจิตเกิดดับ17ขณะ ได้แก่จิตเกิดขึ้นและดับไปเกิดขึ้นและดับไป17ขณะ คือว่างเปล่าแล้ว17ขณะแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว17ขณะ รูปนั้นก็ดับไปหมดไปหายไปสิ้นไปไม่เหลืออยู่ ส่วนนามกายคือจิตและเจตสิกที่เกิดร่วมกันนั้น เมื่อเกิดขึ้นทำกิจเห็นแล้วก็ดับไป เมื่อดับไปแล้วก็หมดไปหายไปสิ้นไป ไม่สามารถดำรงอยู่อย่างเก่า แปรเปลี่ยนไปจากเดิม ซึ่งเรียกว่าทุกขะ เพราะเกิดแล้วดับแล้วไม่เหลืออยู่แล้วนั้น ที่เรียกว่าอนิจจัง เมื่อเกิดแล้วดับแล้วไม่เหลืออยู่แล้ว หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้ว ไม่สามารถดำรงอยู่อย่างเก่าแล้ว ย่อมเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน ย่อมว่างเปล่าเหมือนอากาศ เพราะไม่ใช่ตัวตนนั้นด้วย เนื่องจากเกิดและดับและแปรเปลี่ยนไปจากเดิมไม่คงที่อยู่อย่างเก่าแล้วนั้น แม้การได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ก็มีทั้งนามและรูปเกิดขึ้นและดับไปเช่นเดียวกัน เมื่อเกิดขึ้นและดับไปย่อมว่างเปล่าเหมือนอากาศเช่นเดียวกัน เพราะไม่ใช่อัตตาตัวตน เนื่องจากแปรเปลี่ยนไปจากเดิม เพราะเกิดและดับไม่เหลืออยู่นั้น นี่คือธรรมะ นี่คือความจริง ซึ่งไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้ จะทราบหรือไม่ทราบก็ตาม จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตาม ความจริงอันนี้ก็เป็นเช่นนี้ มีลักษณะเฉพาะอย่างนี้คือเกิดขึ้นและดับไป หมดไปหายไปสิ้นไปแปรไปเปลี่ยนไป ไม่ได้เป็นอัตตาตัวตน ไม่ได้เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ความจริงอันนี้ก็ดำรงอยู่อย่างนี้ และเป็นความแน่นอนอย่างนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างนี้ แม้นามรูปที่เรายึดมั่นถือมั่นว่ากายนี้เป็นของของเรา กายนี้เป็นเรา กายนี้เป็นตัวตนของเรา กายนั้นเป็นของบุคคลนั้น กายนั้นเป็นคนนั้นคนนี้ กายนั้นเป็นตัวตนของบุคคลนั้นบุคคลนี้ เป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอน เป็นบุคคลนั้นบุคคลนี้แน่นอน ยังดำรงอยู่แน่นอน ไม่ได้แปรเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน เพราะยังเห็นกันอยู่ได้ สามารถพูดคุยและทำกิจกรรมต่างๆ มีความสุขความสบายอยู่ ยังเป็นของของเราอยู่ ยังเป็นเราอยู่ เป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลอยู่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยอมรับว่าเป็นจริง แต่เป็นจริงโดยสมมุติ และเป็นจริงโดยไม่รู้ความจริง และไม่รู้ว่าเกิดแก่และตายอยู่ทุกๆขณะตามลำดับ ไม่รู้ว่านามรูปที่เป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา นามรูปที่เป็นของบุคคลอื่นและสัตว์อื่นนั้นจะอยู่ในโลกนี้ชั่วคราวเท่านั้นไม่ได้อยู่ตลอดไป วันเวลาล่วงไปทุกคืนทุกวัน ความเป็นอยู่ในโลกนี้หรือชีวิตในโลกนี้ก็สั้นลงทุกทีทุกที ไม่มียาวออกไป ไม่มียั่งยืนออกไป ไม่มีใครสามารถอยู่ในโลกนี้ได้ตลอดไป จะยึดมั่นถือมั่นว่ากายนี้เป็นของของเรา จะยึดมั่นถือมั่นว่ากายนี้เป็นเรา จะยึดมั่นถือมั่นว่ากายนี้เป็นตัวตนของเราอย่างไรก็ตาม ในที่สุดก็จะต้องทิ้งกายนี้ไว้ในโลกนี้อย่างแน่นอน คือต้องตายจากโลกนี้อย่างแน่นอน นามรูปที่เกิดขึ้นในอดีตชาติ ก็อยู่ในอดีตชาตินั้นและตายจากอดีตชาตินั้น คนในสมัยอดีตไม่มีเหลืออยู่จนถึงปัจจุบันนี้เลย เช่นคนในสมัยพุทธกาล ในสมัยสุโขทัย ในสมัยอยุธยา หรือแม้คนในสมัยนี้ที่ตายจากโลกนี้ไปแล้วก็เช่นเดียวกัน เป็นตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจน คนที่ยังไม่ตายก็จะตายอย่างแน่นอน ตายแล้วเมื่อยังมีกิเลสอยู่ก็ต้องเกิดอีก ไม่ว่าจะเกิดในที่ไหน ไม่ว่าจะเกิดในภพใด ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไร ก็ต้องตายในที่นั้น หรือจะต้องแก่ต้องตายในภพนั้น และตายจากความเป็นบุคคลนั้นสัตว์เหล่านั้น เมื่อยังมีกิเลสอยู่ เมื่อยังมีพืชเชื้อที่ทำให้เกิดอยู่ เมื่อตายแล้วก็ต้องเกิดอีก เกิดอีกก็ตายอีก ไม่ว่าจะเกิดในกามภูมิ ทั้งที่เกิดในอบายภูมิ คือเกิดเป็นสัตว์นรก เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นเปรต เกิดเป็นอสุรกาย หรือเกิดในสุคติภูมิ ได้แก่เกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นเทวดาใน6ชั้น ชั้นใดชั้นหนึ่งก็ตาม เมื่อเกิดแล้วก็ต้องตาย หรือเกิดเป็นรูปภพใน16ชั้น ชั้นใดชั้นหนึ่งก็ตาม หรือเกิดเป็นอรูปภพใน4ชั้น ชั้นใดชั้นหนึ่งก็ตาม เมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องตาย คือต้องเกิดและตาย ตายแล้วเกิด ไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้ในภพน้อยภพใหญ่ นี่คืออริยสัจในข้อที่1 คือทุกข์ ซึ่งไม่มีใครสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ ไม่มีใครสามารถที่จะปฏิเสธได้ จึงเป็นความจริงอันสูงสุด หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นธรรมะอันสูงสุด ไม่มีใครสามารถที่จะลบล้างได้ คือเป็นจริงอย่างนี้ตลอดไป ตราบใดที่ยังมีเหตุทำให้เกิดอยู่ เพราะตราบใดที่ยังมีพืชเชื้อคือกิเลสที่ทำให้เกิดอยู่ ก็ต้องเกิดแก่และตายเช่นนี้ไม่มีที่สิ้นสุด แม้ในทุกๆขณะในทุกวันนี้ในชีวิตประจำวัน ก็เกิดแก่และตายทุกๆขณะ ทั้งเห็นทั้งได้ยินทั้งได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด เป็นไปทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เช่นนี้ตามที่ได้กล่าวมาแล้ว ส่วนทุกขสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ คือเหตุทำให้เกิดแก่ตาย หรือเศร้าโศกเสียใจพิไรลำพันธ์ทุกกายทุกใจ พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมปรารถนา ที่เรียกว่าทุกขสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ซึ่งเป็นความจริง หรือเป็นอริยสัจในข้อที่สองนั้นก็คือ ความไม่รู้ว่าเกิดแก่และตายทุกๆขณะ จึงเป็นเหตุให้เกิดตัณหาและกิเลสทั้งปวง ตัณหาที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ตามที่ท่านได้แสดงไว้นั้น ประกอบไปด้วยทั้งกามตัณหาภวตัณหาและวิภวตัณหา กามตัณหานั้นก็คือความติดข้องต้องการความอยากได้ในอารมณ์ที่ปรากฏ ซึ่งเป็นกิเลสกามคือความเศร้าหมองแห่งจิต โดยสภาพธรรมก็คือโลภะเจตสิก ที่อยากได้ก็เพราะเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา คือกายนี้เมื่อเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเราเสียแล้ว ก็เลยเกิดความอยากได้ความติดข้องต้องการ เพื่อให้เราได้รับความสุข ที่ท่านเรียกว่าเป็นสุขเวทนา หรือโสมนัสเวทนา เมื่อได้มาก็รู้สึกยินดีพอใจดีใจ อยากได้สิ่งเหล่านั้นอีก เพื่อตัวเองจะได้ดีใจมีความสุขใจสบายใจอีก เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ดิ้นรนแสวงหาอยู่ตลอดเวลา เป็นไปทั้งกลางวันและกลางคืน เมื่อไม่ได้ตามความต้องการ โทสะคือความไม่พอใจ ความขุ่นเคืองก็ปรากฏขึ้น หรือสิ่งที่มีอยู่แล้ว สิ่งที่ได้มาแล้ว เมื่อสูญไปหายไป หรือเพียงคิดว่าจะสูญไปจะหายไป ก็เกิดความไม่พอใจ เกิดความทุกข์ใจขึ้น ก็เป็นเช่นนี้อยู่ตลอดเวลาตลอดชีวิต เพื่อไม่ให้ความไม่พอใจเกิดขึ้น เพื่อไม่ให้ความทุกข์ใจเกิดขึ้น เพื่อให้ความสุขใจ เพื่อให้ความดีใจเกิดขึ้น ก็กระทำทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรม ซึ่งเป็นไปทั้งทางกายทางวาจา ด้วยการยึดมั่นถือมั่น ด้วยความเป็นเรา ด้วยความเป็นของของเรา ด้วยความเป็นตัวตนของเรา ด้วยการยึดมั่นถือมั่น ด้วยความเป็นของบุคคลอื่น ตัวตนของบุคคลอื่น และเป็นบุคคลอื่นสัตว์อื่น เมื่อกระทำทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรม ด้วยความเป็นเรา ด้วยความเป็นของของเรา ด้วยความเป็นตัวตนของเราอย่างนี้ ผลของกุศลกรรมและอกุศลกรรมซึ่งเรียกว่าวิบากนั้น ก็เป็นเหตุทำให้เกิดและตายตายแล้วเกิดในภพน้อยภพใหญ่ ยังเกิดอยู่ตราบใด ความแก่ความเจ็บความตายความเศร้าโศกความเสียใจพิไรลำพันธ์ ความทุกข์อื่นๆซึ่งเนื่องมาจากการเกิดนั้นก็ติดตามมา นี่เป็นการลุยเพลิงแห่งวัฏฏะคือเพลิงแห่งการเกิดและตายตายแล้วเกิดไม่มีที่สิ้นสุด เหตุก็เพราะอวิชชานั่นเองเป็นหัวหน้าเป็นใหญ่เป็นประธานเป็นต้นตอของทั้งโลภะและโทสะและกิเลสอื่นๆตามมา เพราะว่า เมื่อโลภะความติดข้องต้องการเกิดขึ้นนั้นก็มีโมหะเจตสิกเกิดร่วมด้วย เมื่อโทสะเจตสิกเกิดขึ้น ก็มีโมหะเจตสิกเกิดร่วมด้วย โมหะหรืออวิชชาเป็นสภาพที่ไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง จึงทำให้ไม่รู้ว่าโลภะก็เป็นเจตสิกเกิดขึ้นกับจิตเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป โทสะก็เป็นเพียงเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิตเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีเราอยู่ในโลภะและโทสะนั้นเลย และทั้งโลภะโทสะและโมหะนั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อดับไปแล้วก็หมดไปหายไปสิ้นไปแปรไปเปลี่ยนไปเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน เพราะไม่มีเหลืออยู่แล้วไม่คงที่อยู่อย่างเก่าแล้วย่อมว่างเปล่า แต่เพราะโมหะเจตสิกหรืออวิชชาเกิดร่วมด้วยเช่นนี้ จึงไม่รู้ว่า แต่ละขณะนั้นมีแต่ธรรมะไม่มีเรา ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนที่จะพึงยึดมั่นถือมั่นว่า เป็นของของเราหรือเป็นของของใครเป็นใครเป็นตัวตนของใคร การดับทุกข์คือการดับความเกิดความแก่ความตายความเศร้าโศกความเสียใจพิไรลำพันธ์หรือการดับความเกิดและความตายในวัฏฏะนั้น ก็ต้องดับอวิชชาคือความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง อันเป็นเหตุอันเป็นต้นตอแห่งกิเลสทั้งปวงนั้นให้หมดสิ้นไป เมื่ออวิชชาดับกิเลสทั้งปวงก็ดับ เมื่ออวิชชาดับกิเลสทั้งปวงดับแล้วก็ไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายอีกต่อไป การดับทุกข์คือการดับอวิชชาให้หมดสิ้นไปนั้น เรียกความจริงในข้อนี้ว่าทุกขนิโรธสัจ นิโรธะคือการดับกิเลสเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านิพพานซึ่งเป็นสภาพที่เที่ยง เป็นสภาพที่เป็นสุข เพราะเป็นสภาพที่ไม่เกิดและไม่ตาย เมื่อไม่เกิดทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความเกิดนั้นก็ไม่มีความตายก็ไม่มีเช่นกัน ส่วนอริยสัจในข้อที่4นั้นก็คือมรรค หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ หรือทางที่ให้ถึงความดับทุกข์ ที่เรียกว่ามรรคมีองค์8ซึ่งมรรคมีองค์8นั้นรวมลงในสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็คือความเข้าใจถูกความเห็นถูก หรือเรียกว่าปัญญาเจตสิก คือความรู้ความเข้าใจ หรือสภาพธรรมที่เข้าใจความเป็นจริง หรือเข้าใจอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐซึ่งเกิดขึ้นและเป็นไปอยู่ทุกๆขณะเดี๋ยวนี้ในชีวิตประจำวัน คือเข้าใจในทุกข์คือการเกิดและการดับของนามรูปอยู่ตลอดเวลาว่าเกิดและดับว่างเปล่าแปรเปลี่ยนไม่คงที่อย่างเก่า เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่จะพึงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นสิ่งที่เที่ยงเป็นสิ่งที่เป็นสุข และเข้าใจความจริงว่าการเกิดและการดับของนามรูปนั้นไม่เหลืออยู่ ไม่คงที่อย่างเก่า ไม่มีเราไม่มีของของเราไม่มีตัวตนของเรา หรือของสัตว์ของบุคคลใดๆในสิ่งที่ไม่เหลืออยู่แล้วนั้นเพราะเกิดและดับนั้น ในสิ่งที่แปรเปลี่ยนไปจากเดิมเพราะไม่คงที่อย่างเก่า เนื่องจากเกิดแล้วดับแล้วนั้น ไม่มีสิ่งที่เป็นอัตตาตัวตนของเราหรือของใครๆในสิ่งที่เกิดและดับแล้วนั้นไม่เหลืออยู่แล้วนั้นแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วนั้น ไม่คงที่อยู่อย่างเก่าแล้วนั้น ความเข้าใจถูกความเห็นถูกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นและดับไปนั้น ล้วนแต่เป็นความจริงอย่างนี้คือล้วนแต่เป็นธรรมะอย่างนี้ล้วนแต่เป็นอนัตตาอย่างนี้ล้วนแต่เป็นความว่างเปล่าเหมือนอากาศอย่างนี้ ความเข้าใจถูกความเห็นถูกอันนี้เกิดขึ้นก็ดับความเข้าใจผิดความเห็นผิด ความรู้ความเข้าใจโดยรอบทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ว่าเป็นอนัตตา เป็นเพียงสภาพธรรมที่เป็นจริงอย่างนี้เป็นความว่างเปล่าอย่างนี้ ก็ดับความไม่รู้ดับความไม่เข้าใจหรือดับความเข้าใจผิดความเห็นผิดนั้นให้หมดไปตามลำดับ เริ่มจากความเข้าใจความจริงว่าเป็นธรรมะว่าเป็นความจริงอย่างนี้ของนามรูปในแต่ละขณะที่เกิดขึ้นและดับไป ซึ่งเกิดขึ้นจากสุตตมยญาณ คือการฟังพระธรรมที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงไว้ดีแล้ว พิจารณาไตร่ตรองพระธรรมที่ได้ฟังนั้นให้เข้าใจเพิ่มขึ้นมากขึ้น จนสติระลึกรู้ว่าเป็นสภาพธรรมเป็นธรรมะ ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะ ระลึกรู้สภาพธรรมในขณะที่เห็นว่าเป็นเพียงสภาพธรรม ที่เกิดและดับ เป็นเพียงสักแต่ว่าเท่านั้น เพราะดับแล้วก็ไม่มีนามรูปใดๆเหลืออยู่ ความเข้าใจถูกความเห็นถูกนี้เกิดขึ้นตามลำดับมีกำลังขึ้นตามลำดับ จนเกิดความรู้ความเข้าใจ เกิดความรู้ความเห็นอย่างแจ่มแจ้ง จนมีกำลัง จนถึงที่สุด จนเกิดความรู้ความเข้าใจประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมตามความเป็นจริง จนโลกุตตรปัญญาเกิดขึ้น คือโลกุตตรมรรคเกิดขึ้น ก็ขจัดอวิชชาคือความไม่รู้นั้นได้ตามลำดับแห่งมรรคนั้นๆ จากโสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรค อนาคามิมรรค และอรหัตตมรรคในที่สุด เมื่ออรหัตตมรรคญาณเกิดขึ้นแล้ว ก็ดับอวิชชาอันเป็นต้นตอแห่งกิเลสให้หมดสิ้นไป เมื่อวิชชาดับกิเลสทั้งปวงดับ ก็ไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายอีกต่อไป มรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์นี้ ก็คือปัญญาความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ทั้งในระดับของโลกิยปัญญา จนถึงโลกุตตรปัญญาในที่สุด อริยสัจ 4 ตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ จึงเป็นอภิญเญยธรรม คือธรรมที่ควรรู้ยิ่ง ในสุตตมยญาณนั่นเอง สำหรับข้อความในอรรถกถามีดังต่อไปนี้
ข้อความในสัทธัมมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถาญาณกถา สุตตมยญาณนิเทศ อภิญเญยยนิเทศ อรรถกถาจตุกกนิเทศ คำว่าอริยสัจสี่ ได้แก่ ทุกขอริยสัจหนึ่ง ทุกขสมุทยอริยสัจหนึ่ง ทุกขนิโรธอริยสัจหนึ่ง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจหนึ่ง อธิบายแห่งอริยสัจสี่เหล่านี้ จะมีแจ้งในวิสัชนาแห่งสัจจะแล อรรถกถาจตุกกนิเทศจบ